ถ้าซีจะพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่ตอนนี้อินเทรนด์สุดๆเลยเนี่ยก็คงจะพูดได้ว่ามันคือ 3G Plus จาก TrueMove Edge ที่ทำให้ประสบการณ์ในการเล่นอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยเปลี่ยนไป วันนี้ก็เลยอยากชวนคุณมาลองความแรงแบบ 3G Plus กันดูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามซีมาเลย ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สมัครได้เลย อย่างลูกค้า True Move หรือลูกค้าค่ายอื่นที่อยากใช้เบอร์เดิมอยู่ ก็ติดต่อที่ True Shop ทั่วประเทศได้เลยนะคะ ได้ซิมใหม่แล้ว อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนซิมทันทีนะคะ รอรับ SMS ยืนยันวันเริ่มการใช้งานจาก True Move H แล้วค่อยเปลี่ยนซิมในวันนั้นนะคะ เมื่อคุณเริ่มใช้งานผ่านเครือข่าย True Move Edge 3G Plus แล้ว อย่าลืมตั้งค่าใช้งานอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือของคุณก่อนเล่นเน็ตบนมือถือด้วยนะคะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ www.truemove-edge.com ค่ะ หรือว่าจะไปสอบถามพนักงานที่ร้าน True Shop ทุกสาขาก็ได้นะ แค่นี้ก็สนุกกับ True Move Edge 3G Plus ที่ความเร็วสูงสุดถึง 42 Megabit per second และครอบคลุมมากที่สุดในประเทศไทยได้แล้วล่ะค่ะ อิสระได้ทุกที่กับ True Move Edge 3G Plus เครือข่ายที่ครอบคลุมมากที่สุดในประเทศ